153 RT 292นะฮะจังหวัดลำพูนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับครับ
จังหวัดลำพูนโอ้ ยินดีนะครับยินดีนะครับที่ได้สนทนาด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ อากาศเปิดในบ้านเรา ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดดีมากนะฮะแต่ก็สามารถที่จะ ติดต่อได้ ก็เกือบครอบคลุมครับผม
ครับผมครับ ของท่านเป็นอะไรนะครับเป็นอาชีอะไรนะครับเป็น
RT 448ครับ RT 448ครับผม หรือ153 Hotel Sierra 111ครับ ก็ใช้สายอากาศ dipole balance 1:1ครับความสูง3เมตรครับความสูง3เมตรต้นนี้เอาไว้ DX อย่างเดียวเลยครับต้นนี้เอาไว้ DX อย่างเดียวเลยครับเปลี่ยน
ครับผมครับครับข้อความครับรับทราบข้อความครับผม
ก็ทางลำพูนเนี่ยมีเพื่อนเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ผมจำนามเลขขานไม่ได้แล้วนะครับ มีเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมที่ นะครับ ผมจาก ท่านบัวครับเรียน
อะไรนะ153 Hotel Foxtrot อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับผมต้องการความเร็วของ101ครับ
ใช่ครับใช่153 Hotel Foxtrot 101นะฮะ ก็ ช่วงนี้ไม่ได้ยินเลย สงสัยภารกิจอยู่ครับผมเปลี่ยน
ครับผมครับข้อความครับข้อความครับ
ครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว ขอเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ
ครับ
ครับผม73ครับ